สวัสดีครับ สวัสดีสู่สุคนที่เดินทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกนะครับเนาะ มื้อนี้มีเวลามีโอกาสครับ ออกหมายสานตอกลองเบิ่งเนาะ เปิดฤดูกาลล่าหนูเนาะครับเนาะ แม่น้อง ตอกเฮ็ดเองคือเก่าครับ ตอกติว ขาก็เฮ็ดเองครับ ไม้สัก ผมไว้ไปเหลาให้มันน้อยอยู่ครับ มันหนักอยู่ เหลาให้น้อยกว่านี้มันเบานะครับ ไปครับ ไปลุ้นไปเบิ่งกัน ว่ามีผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่เนาะ หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาเฮิงครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เฮิง รู้เรื่องกันบ่เนาะ เฮิง <laughs> เฮิงภาษาบ้านโคกครับ เป็นภาษาบ้านของผมเนาะ เฮิงก็แปลว่านานครับ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว ประมาณนี้นะครับเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไปครับ ลุ้นไปเบิ่งกันครับ มีแต้มมีโตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับเนาะ จัดการเรียบร้อยนะครับ แต้มแรกของฤดูกาลเนาะ เปิดฤดูกาลครับพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ได้ลงคลิปเฮิงแล้วเนาะครับเนาะ ผมก็ได้ เฮิงก็คือว่านานนะครับ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยครับ นาๆ ก็ถามหาอยู่นะครับ เฮ็ดช่องยูทูบนำกัน เซาเฮ็ดคลิปแล้วติ คือบ่ลงจักเทื่อหั่น บ่มีเวลาออกหมายครับ มื้อนี้มีเวลาช่วงค่ำก็ลองมาสานตอกเบิ่งเนาะ แต้มแรกก็หนูกุกกับตัวใหญ่อยู่เนาะ ใช้ได้อยู่ ครับ ลุ้นกันต่อครับ ว่ามีแต้มมีโตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกบ่เนาะครับเนาะ หลังจากห่างหายไปเฮิงนะครับ เฮิงก็คือว่านานครับ ภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าเฮิง นาน <laughs> เดี๋ยวบางคนที่ว่าอะไรเหิงเหิง ที่ว่าอีกเนาะ เฮิงก็คือว่านานครับ ภาษาพื้นบ้านนะครับเนาะ ซ่องเฮียบ่ฮึกตัวเดียว แต้มสองครับ ขออนุญาตเก็บครับ ครับ ก็กลับมาออกจากหมายแล้วนะครับ กลับมาฮอดรถแล้ว ผมก็คืออีกลับแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ประมาณเนาะ 2 ทุ่มครับ 2 ทุ่ม 5 นาทีเนาะ ก็เบิ่งผลงานครับ เปิดฤดูกาลก็ได้สองแต้มนะครับ สองแต้มงามๆ บ่คือว่าขนาดว่าใหญ่นะครับ รุ่นนี้ยัง เบิ่งหางครับ นิ้วก้อยผม อันหนูกุกนี่ตัวใหญ่ ใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้คือว่ารุ่นปานกลางครับ กำลัง รุ่นงามอยู่ ไซส์งามอยู่ครับ สองแต้ม ก็ต้องกลับไปพักผ่อนครับ เพราะว่าข้าวน้ำก็ยัง ข้าวนายังเกี่ยวบ่ทันได้แล้วเฮียเนาะ ผมก็ได้เนาะ หลายคนก็ที่แล้วแล้ว ปีนี้ฝนดีก็คือได้ผลผลิตกันหลายเนาะครับเนาะ ก็ดีใจนำนะครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมยวนไทบ้านโคกก็คืออี้อำลาจากกันเลยครับ สวัสดีครับ